โด
มื้ออื่นนี่กลับแล้ว
ย นี่คือกลับ แม่อีกแป๊บหนึ่งเด้อ
อืม
บ่เป็นหยัง
ขอให้แม่เดินทางปลอดภัยเด้อ
เป็นหยัง
อืม ได้ถูกทั้ง
ลูกหัวลูกแน่
เห็นแล้วก็ ดีใจนำพี่น้องเอ้ยทั้งสบุญก็ได้
ไฟไปใช้ต้องไฟของที่
ดีใจนำ
อืม
ให้อยู่ดีมีแฮง
พวกโลกคือกัน
ไปถ้าว่าบุญฮอดยอดเทิงก็สิได้มาพ้อกันอีกเด้ออีหล่าเด้อ
ได้บัดนี้ เออปีหน้าพุ่นละ
โดย
ใครแน่มื้อนี้มามื้อนี้น้ำตาบ่ย้อยมื้อนี้ เห็นภาพแล้วฮะก็ดีใจพี่น้องเอ้ย เด้อ <laughs> ไปบัดนี้ขึ้นรถบัดนี้ เลย <laughs> พี่น้องเอ้ยเนาะเปิดคลิปมาอีกมื้อนี้ พอกับซ่อง แม่บุญมา สบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสู่ผู้สู่คนสู่หม่องสู่บ่อนเด้อพี่น้องเด้อ นะจังได๋ก็พ้อกันอยู่นี่เฮือนน้องน้ำฝน ทางเอื้อยเพิ่นก็ยังบ่ทันได้เมือพู้ทางเบาเวียดเบาต้าพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ทางเฮาก็ อัปเดตเบิ่งก่อนทางเอื้อยเพิ่นก็พุ่นแหละพักผ่อนคุยกันกับน้องน้ำฝนแต่ทางสบุญก็สิอัปเดตเบิ่งว่าฮอดขั้นใดแล้วเนาะดีใจทางสบุญก็ได้ที่เอื้อยเพิ่นได้มาอีกรอบหนึ่ง โอ้ ทางเบาต้าก็อยู่ทางในพู้ ทางเฮือนน้องน้ำฝนก็มื้ออื่นพี่น้องเอ้ย อีกมื้ออื่น เพราะว่าเพิ่นต้องก่อคันไดอีกคันได เพิ่นสิลองก่ออีกเดี๋ยวจักหน่อยทางสบุญก็สิมาส่งทางเอื้อย ส่งทางเอื้อยเพิ่นก่อนเพราะว่า เฮาไปส่งเอื้อยแล้วเฮาก็จั่งสิได้กลับมารับสร้างอีก โอเค ฮะนี่แหละทางประตูเสียงไห้แซวๆอยู่ ดีใจนำที่ทางเฮือนน้องแตวก็ทางสร้างเพิ่นไปเฮ็ดโรงเรียนอยู่ เอา ทางประตู ทางเฮือนน้องน้ำฝนก็ได้ เด้อทางประตูทางสาวแววสบายดีเด้อ <laughs> โอ้คืองาม
มาเบิ่งเพื่อนเพิ่นนี่บ่ได้มา
คืองามแท้สาวแววพักนี่
เพิ่นแฮ่งย่องคักอะลีเนาะ
อ้าวเนาะจะว่าบ่
ดีใจ
งามบ่สาวแววผู้ตู้
บ่งามซ้ำคนย่องเนาะ
งามบ่
เราอายชื่อบ่กล้าตอบ
ฮะเราว่างามแล้วสาวแววยับเข้าไปพุ่นเด้อย่าเราว่างามเราว่า
ผู้ย่องเด้ผู้ย่องก็งามอยู่บ่
เอองามคือกัน
งามคือกันเนาะ
เราว่าผู้ยอดน่ะงามไปเบิดเราอะ
โอ้งามเลยตัวนี้ให้งาม
<laughs> เด้ ย
โอ้
ฮะเห็นบ่สาวแววเจ้าต้อง
น้อมรับซะน้อมรับขอบใจหลายๆ
อัน
ใจหลายๆ
ค่าย่องนำ
โอ้ยเนาะแม่ผมคือเบาๆแท้ช่วงนี้
<laughs> เด้ยเนาะทาง
สายเอื้อยแต๋วยังบ่มาอยู่อ่ะ
โอ้เพิ่นอยู่โรงเรียนเขาบ่เตียงอยู่พุ่นเด้
น่าจะช่วงแลงเนาะเพิ่นมา
โดยเอ้าระวังพลาดได้เห็นย่องงามว่าลบหน้าลบหลัง
น้องเขินเนาะ อยู่บ่เป็น
<laughs> เออ มี FC ฝากถามมาได้อว่าทางสาวแววตามีแฟนแล้วบ่ ว่าซั่น
อ๋อ
เพิ่นเลยว่าถามให้แหน่เด้อว่าซั่นเนาะ FC ข่อยเพิ่นว่า
นี่เอาเป็นของมาตอบซะเนาะ
เอ้าตอบเนี่ยเป็นจังไดเนาะ เออ
<laughs> ขอบ่ตอบซะเนาะ
บ่ตอบ
เดี๋ยวจั่งรู้แหละเนาะเดี๋ยวก็รู้เอง
บ่มีก็บ่ตอบมีก็บ่ตอบ ให้ข่อ
ให้มันเป็นตาค้นหาเด้
ยทายวะให้ข่อยทายวะ คันว่าเจ้าว่าบ่ขอตอบนี่ข่อยสิทายเด้อ
ทายว่าแนวใด
ข่อยทายว่า ผู้ตู้เจ้าว่าแนวใด ระหว่างสาวแววนี่เจ้าว่าเลามีแฟนแล้วบ่แบบผู้บ่าวอะนะ
จะมีแฟนแล้วป่ะ
<laughs> เนี่ย ว่า
มีเขาเอาหรือว่า
เราเวียดข่อยบอกกันว่าข่อยให้พ่อตู้ทายว่าสาวแววมีแฟนบ่ข่อยว่าเราถามว่าเจะมีแฟนบ่ว่าข่อยเราทาย
ตอบเราไปเลยที่ล่ะ
เออ
ชุดชุดชุด
เออสบายดีเด้อทางว่าเวียด
เฮ็ด เฮ็ดให้คล้ายคือเราสิจีบข้อยนี่
เอาเนาะเราเห็นคนงามก็ปกติแล้วเนาะตู้
เจะมีแฟนแล้วบ่
จะมีแฟนแล้วบ่เราอ่ะ
โอ้ยดีแต่แล้วว่าเธอมีแฟนแล้วบ่
เนาะ
ข่อยถามว่าสาวแวว FC ฝากมาถามมีแฟนสาวแววบ่ตอบ
โอ้ตอบเพิ่นแม่น้องก็ตายก็สิได้
เออ
มีอยู่จักหั่นเนาะ
แล้วแซวกันเล่นเด้อพี่น้องเด้อทางน้องแววตาเฮาเนาะ
ทางอันพอเราถามแฮ่งเป็นตาตกใจคักเนาะ
เออ
จะมาว่าว่าได้ผัว
เออเราเป็นคันเจ้านั่นแล้วเราสิเป็นคนตลกได้ โดยตามสบายเด้อน้องแววเด้อโดยถามเล่นถามหัวไปพี่น้องเลยเนาะ
โดย เนาะ ใจหลายโดยเนาะ
เออตามสบายเด้อ
ยังอยากหัว พอแล้วเว้าอยู่เดี๋ยวนี้
ฮะ จะหัวหยัง
อยากหัวแล้วถามมีแฟนแล้วบ่
เจ้าบ่ตอบแล้วเนาะ เราถามจบดีมันบ่
ถ้ามันมีผัวแล้วว่ามีแฟนแล้วก็ทราบแล้วแหละกันนี่
โอ้ คันเราตอบว่าบ่มีเด้เจ้าสิเฮ็ดได้ได คันเราว่าบ่มีเด้เจ้าสิว่าจั่งใด
เอาไว้เฮาก็ยังมี
<laughs> ว้าเจ้าเอาเจ้าเอา เฮาก็บ่มีเมียแล้วว่ะบ่แม่นว่าสิจีบเจ้าบ่สาวแววอันนี้
หมายเราเจอผู้บ่าวโสดใช่สิเนาะเจอผู้บ่าวโสดนี่
หมดแล้วหมดแล้ว
<laughs> โอ้เจ้ามาดุแล้วก็แนวแล้วคนงามมาเนาะ
เลย
เนี่ยปกติมีแต่คนมีผัวมาบัดเจ้าว่าเป็นผู้สาวมาบัดนี้แม่นบ่ประตู <laughs> แซวแล้วกัน
คักแน่อะไรวะเนาะพี่น้องเนาะ
<laughs> โดยอะพอได้หัวพี่น้องเอ้ย
แม่นว่าพอได้หยอกได้หัวกันพี่น้องเอ้ยเนาะดีกว่า
<laughs> แม่นเรายังมักหยอกอยู่แล้วประตูฮะ
แม่นแต่มัก
โดย
เฮฮาเนาะว่าแล้วก็ได้มักหยอกมักม่วนพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดยโดย โดยโอเคเด้อสาวแววเด้อโดย
เดี๋ยวเด้ อสบายดีซะเนาะ
เนาะประตูเนาะตั้งสแตลอยู่พุ่นติ
โน่นอยู่เฮียนบ่
อ่ะ
มื้อแลงเพิ่นสิได้มาพ้อเรา
แล้วก็ไปนี่ว่าไปว่าอันเทียงนี่
โดย โอ้เออเอาโอเคจะให้เรายืนคุยกันก่อน <laughs> จะแววคุยกันกับประตูกัน <laughs> แซวสาวแววพี่น้องไง แววก็สาวประตู พอได้หัวนะตู้นะ เออ พี่น้องไงทางสะบุญก็เว่าหยอกไปพอได้หัว นะ เนี่ย <laughs> เออ เอาเรามาทางพี่ก่อน เอ้าคนน้อยอยู่ผู้เดียวแล้วบ้างแม่น
ก็ยังว่าจะไม่ฮู้อะแท้ว่า
คือบ่เอาลูกออกมาพี่ฝนเอาลูกมาเล่นดุ้มพี่ลูก
เอ้ยอีลาเฮ็ดหยังหาลูก อีลาเฮ็ดหยัง ว่า
พุ่นน่ะ ส่องเบิ่งไหน
เข้าโรงเรียนเด้อ บ่ให้กึกหนังสือแม่ก็บ่ได้
เอ้า เด็กน้อยไปทางใดเบิดแล้วอย่ามาจะแจกขนมนี่ฝน ใช้เด็กน้อยน่ะไปทางใดเบิด ไปเบิดแล้ว หูหูได้ลูกแล้วน่ะ
ก็เอาไว้มีโต๊ะนึงให้อันนางน้ำฝนเอาไว้
ฮะ มาลูกอ่ะ อันนี้แม่น้อยซื้อมาเด้อไว้แจกลูกแจกหลานเจ้าก็เข้ามาเด้อ
ตัวนี้ไงตกใจวะ
เออ
เด้ชอกไส้กันยังอยู่ชอกไส้ก็ได้เมื่อยามใดนี่
อันนึงเอาไว้ให้โชคใส
ได้ยังมาต้อนนะ <laughs> คือกัน
บอกว่าป้าซื้อมาต้อน
เลย <laughs> คันหนาวกับผิงไฟเด้อดังไฟไว้อยู่
บ่ได้หนาว มันลมพัดหน้าแล้วมันอันนั้นแสบหน้า
<laughs> พี่มันนั่งทั้งพี่มันบ่พัดได้แหละเพราะว่ามันบังเฮือนเด้ จักหน่อยจัง บุญเนี่ยแม่ตู้เราเลี้ยงมานะมาหน่อยตามก้นแล้วนะ
เออแล้วก็เล่นมาก้นต้องต้อยต้องต้อยอยู่น่ะ
<laughs>
อีล่าเอ้ย
ฝนเอ้ยเอาลูกออกมาพี่ฝนมายืนบังพี่ลูก
เอ้ย ลูกเฮ็ดหยังห่ะ
อยู่ในร่มใช่ไหมเด้อฮะ
บ่ ลูกเฮ็ดหยัง
ฮู้ฮู้เนาะเฮาว่า
อื้อ เว้าหั่นน่ะ
ก็ได้เอาไปให้ทั้งลูกชะแตวกันเด้อจักช่องห่อเด้อ
แม่เพิ่นมาแล้วบ่
ยังอยู่
เห็นให้ว่าเสียงดีก็เนาะ
บ่ สบายดีเด้อทั้งหมดตาเด้อ ไปแซวสาวแววกับผู้ตู้กินี่ ผู้ตู้ว่าเจ้ามีแฟนแล้วบ่ล่ะวะ เอ้าคันเราว่าบ่มีเจ้าเช็ดเด้ข่อยก็บ่มีแฟนล่ะวะ <laughs> โอ้กันกินนี่ก็ประตู แซวเราแล้วว่ะข่อยก็บ่มีแฟนคือกันนะว่ะ
เพิ่นยังว่าอยู่เฮ็ดได้เฮาสิได้ไปอยู่อันต่างประเทศนี่เพิ่นว่า
ฮะ ฮะ
โยบ่สิยากหยังบ่
โอ้พ่อตู้บ่พ่อตู้บ่
บ่อันน้องน้อยตาลบ่สิยากหยังว่าไปหาผู้อยู่พุ่นแล้วยังโสดอยู่อ่ะ
สาวแวว เออเอ้าข่อยถามว่าเจ้ามีแฟนหรอบ่ว่ามี FC ฝากถามมาเพิ่นบ่ขอตอบเด้
เออญาติอยู่เนาะ
เออ ข่อยว่าคันบ่มีแล้วข่อยสิติดต่อให้ว่ามี FC เพิ่นติดสนใจน้องแววนะ
บ่ ไปนำกันก็บ่ได้เคยฮู้เด้
เห็นบ่เออเอาเดี๋ยวเอาขนมไปให้เด็กน้อยกัน
โอเคโอเค
ขนมไหมลูก
เด้อฝน
อยู่ใส่ละขนม
ขนมมาอันแจกลูกแจกหลานนี่ล่ะ ใช้พอตู้ค่ะไปให้อัน เอ้าคำหูขนมมาไปเลย อะ ขนมลูกอ่ะ เนี่ยเศร้าให้เด้อ เออขนมให้คำหูก่อน <laughs> เอาลูกอ่ะ เอาให้หลานเนี่ย เห็นผู้ชายมาอยู่ใกล้แห้งบนนี้แต่เฮือน
<laughs> มันนี้แล้ว
<laughs> มันยังคือแดงๆอันนี้ นมบ่
<laughs> หวาน
เออเอากินนมเด้อลูกเด้อเช้าให้เด้อ
มันดูเจอกันเนี่ย
เอาขนมมาให้ทั้ง น้องลูกน้องแต๋ว จ้า ทางเฮือนน้องน้ำฝนกะที่ทางไอ้สร้างเรามาใส่หูนี่บาดนี่ ทางประตูเด้นี่ ประตูมาหาอัดนี่เรียบร้อยแล้วทางเฮือนน้องน้ำฝนก็ได้
ลูกพ่อน่ะนี่นะ
เรียบร้อยละ
เกิบเด้ตู้ซื้อมาให้หันบ่ยังใส่บ่ได้บ่
ฝนเอ้ย เป็นไงลูกเจ้าคือไห้คักแท้กี้นี่ สบายดีเด้อ พี่มานั่งอยู่พี่นะเพิ่นมาเล่นน้ำน้องฝนผู้เพิ่นเฮ็ดเฮือนให้น้องฝน
สบายดี
โดย <laughs> มายังมานอนพี่บ่มื้อนี้ เป็นจั่งใดเผาถ่านทั้งน่ะ
เข้าไปเรื่อย
โอเคอยู่บ่ ทางเอื้อยน้องน้ำฝนเพิ่นมาเล่นนำ
เออขี้เยอะ
คือว่าให้แต่กินนี่แกวกแกวกอยู่เจ้าไปใช้คือว่าลูกเจ้าให้แท้
พวกเลี้ยวเลยแควนี่นะ
ลูก
ไปนำดาวปะขาวไปแค่
ฮะ
ไปนำลูกพวกเขาอยู่ใช่
โอ้ไปนำลูก ปูเอาขนมไหมลูก
ดีใจแล้ว น้องพลค่ะ ได้คุณแม่เฮ็ดเฮือนให้
โดยดีใจน้ำ
คุณแม่แท้บ่มีเงิน
แม่แท้บ่มีเงินแล้ว เมียแท้กับเพิ่น เลี้ยงนี่เด้นะ เนาะฝนเนาะ
โอ้ยใช่
โดยแม่แท้กับเพิ่นเลี้ยงเฮา อ๋อ อันเด้อสร้างเฮาวันนี้ถือขวดหยังอีกเด้มาอีกแล้วผู้ทั้งบ่ต้าเฮา
มือสั่นแล้วอ่ะ
ฮะ
มือสั่นแล้วอ่ะ
มือสั่นเด้ เราหนาวอะจ๊ะ
ว่าอยู่นะเห็นบ่ท่านในสั่นรถอ่ะ
<laughs> แต่ข่อยยังพิงไฟ
เวลาบางทีที่ยิงเนาะ บอกทู่ๆกับทู
อ่ะถูแล้วลูกถูดู
ทู่ๆดู
ถู
อ่ะถูกกันอ่ะ
ถูแล้วลูกถูคันอยากนมนะถูก่อน
ถูกกันถูกกันนี่นี่ถูก บ่อยู่ถ้าโอ้บ่อยู่
เอาถูกันถูกันลูกถูกัน ถู คุณน่ะ ลูกแมว <laughs> เอา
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 ยังหรอ
ตื่นมาแล้วโคตรรอดขี้ดินนี่มันจังบ่ควันใส่
เออ
ใครเอาไงได้นี่
อ่ะตบมือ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 
เอาลงลงเอาขนมไปขนมผู้นั่งเตียงมวยกินขนม
คันมีหญ้าหันไข่แด้เนาะ เข้าไปอยู่หันอุ่นๆได้จะน้อยก็ได้อุ่นแหละ
อุ่นนะนะฮะจังเข้าไปเลาะอยู่เรื่อยฮะ
อืม
ได้กลับปะเด้อบัดนี้
ฮะกลับแล้วบ่
ไปบ่เฮาก็ดี
โดย
ข่อยก็คือกันแหล้วจังหน่อยก็ ไปส่งเอื้อยเพิ่นคือกัน
โอ้โอ้สิลงชงแล้วก็
แม่น มื้อนี้น่ะ4ลบ
กลับขึ้นมาพี่ โอ
มาส่งสร้างแล้วไปรับเอื้อยเพิ่นมา
้ โดย
บัดนี้เดี๋ยวเมื่อส่งเอื้อยสิมาเอาสร้างบัดนี้
ตาสิไปไสต่อซะ
ลูกก็สิเมื่อสิโนบ่ได้ลูก
<laughs>
บ่ได้ไปไส
เอ้ยอ่ะ
ทางแม่สิลงไป
แม่สิไปสวรรค์
อ่ะทางในสร้างเฮา
แต่ว่านี่ก็ ลงพร้อมกันเลยบ่ซั่น
เลย
เห็นว่าหลายเที่ยว
หรือว่ายังสั้นบ่บุญ
นะดีมีแฮง
เลยเลย น้อยแล้วค่อยก็ได้
มาไกลดีเพิ่นนี่เนาะ
นะพี่น้องเอ้ยเนาะเดี๋ยวทางสบุญก็สิ อัปเดตให้เบิ่งก่อน
มาแต่โอซี่แล้วบ่ได้มาแต่อเมริกาได้นี่เอ้า ฝากให้หลานสาว เออ นะ ลูกก็ได้ละเด้อยู่นำแม่บุญพุ่น ออสเตรเลีย มันเป็นดอน แต่กี้เงินพวกแม่สูงกว่าอเมริกา เดี๋ยวนี้มันตกช่วงที่ยอดเป็น
บอก
แล้วมันตก
บ่ก้อนน้อยก้อนน้อย ก้อนใหญ่บ่
น้อย น้อย
น้อยน้อยเนาะ
คนใหญ่ ลมลายเลย เที่ยงแม่นอยู่เนี่ย
เอาให้น้องดีๆเออ ไม่มีอ่ะ
แม่ลงไปส่งก็ได้
เออเอา เอาโชคดีเด้อ นี่นะ ป้าจะเฮากับบ่เวียดเพิ่นทางบ่ที่เพิ่นก็ 5 โมงก็พ้อกัน
เพิ่นว่า
คือยังได้หยัง เอาโชคดี
มาเด้อทางนั้นเด้อ ปักมันโก้งอยู่ ย่าที่เลย ทางรถ
โดยโดย
บ่ได้ไว้ปูเด้อมีเด้อ
โดยโชคดีโชคดีโชคดี
กินหยัง เหนียว กินหลายขนมอาย แล้วก็เซโน
โอ้ ไวเติบเนาะเอื้อย เพื่อเฮาลกมานี่ แล้วแล้วห้องนี่กะ
เยอะ
เดี๋ยวสิไป
จังโมงเลยเดี๋ยวนี้นะ
เดี๋ยวนี้บ่ โอ้ย ทันอยู่ดอก 2 โมง
โอ้เพื่อไปเพื่อมา
2 โมงกว่า โอเค แป๊บหนึ่ง เดี๋ยวไปส่งทางเอื้อยก่อน โดยพี่ทางทองใส ประตูเอ้ย ไปส่งทางอันเอื้อยเพิ่นก่อนเด้อ คันมานั่นก็พากัน <laughs> นอนพี้ถ่าเด้อ <laughs> เฮ้อ
เมารถ
สิเมารถบ่ หรือสินอนพี้บ่ <laughs> ซะจั่งใดก็ ทางเฮาก็สิออกมาส่งเอื้อยเพิ่นก่อน เพราะว่ายามมันค่ำ
มาบ่ทันเลย
<laughs> บ่ทันคือเก่าหั่นล่ะ กะถ่าอยู่นี่แล้ว
เมารถเมาลางมารถเลย
<laughs> โดย พี่น้องเอ้ยเนาะ เดี๋ยว ฮะ
ไปนะ
ก็จั่งว่าซั่นละ โอเค พี่น้องเนาะ เดี๋ยวทางสบุญก็สิขออันไปส่งทางเอื้อยเพิ่นก่อนบัดนี้ เพราะว่ามันค่ำแล้ว ทางสบุญก็สิมาส่งทางเอื้อยเนาะ เพราะว่ามันก็สิค่ำแล้ว เดี๋ยวสิไปถามทางเอื้อยเพิ่นก่อน ว่าสิเมือเลยบ่จั่งใดเนาะ จั่งใดก็ เดี๋ยวสิ นั่นแหละ งามบ่แฮงแนมแฮงงามบ่เอ้ย แฮงแนมแฮงงามบ่ซั่น ไปบัดนี้เวลาก็ค่ำแล้วได้เอื้อยเอ้ยบัดนี้
เออ
ไปบอกสร้างนี่แล้วไปทางใดคือบ่เห็นมาบอกบ่ได้ <laughs> เออ
เฮือนนี่งามนี่สร้างนี่คือบ่เอาค่าสร้างสิ บ่เอาค่าสร้างสิเฮือนนี่เฮ็ดงามกระดอนี่
<laughs> เฮ็ดงาม
เนาะน้องน้ำฝนเนาะ
เออ
น้องน้ำฝนดีใจเองเหรอ
อืม <laughs> เด้ย ไปได้บาดนี้เนาะได้เวลาได้บัดนี้
ไป โอเคสนะเพื่อสิกลับมาหาสร้างอีกนะ
กลับมาหับสร้างอีกอยู่
โดย
ไอ้สร้างเฮ็ดปองนั้นมันแล้วเหรอเพิ่นเลยสิซ้ำปองนั้นมันแล้ว
โอ้พอดีเนาะ
เออ
อ่า
แม่เมื่อป้าเด้อบัดนี้น่ะ
<laughs> มาค้าง <laughs> คำใสเอ้ยมาพี่ก่อน
เมื่อป้าละได้บัดนี้น่ะ พูดแล้วคันเห็นกับปีหน้าพูดแล้ว
ปีหน้าปีไหน
อืม
เป็นอีกแล้ว
เดินทางปลอดภัยแม่น
เออ แม่เมื่อป้าแล้วได้ทองใสเอ้ย
ให้สุขภาพแข็งแรง
เออ เออ
พอกัน
เออ
ไปเด้อ
ฮักแพงกันเด้อ
มาจองห้องนอนหนึ่งกินนอนห้องหนึ่งอยู่หั่น
โดย
มาวันนี้จะมานอนอยู่นี้แล้ว
จะให้ เออสิให้แม่นอนนำบ่นี่
เออมานอน
ให้นอน
นอนห้องหนึ่ง จองห้องหนึ่งไว้
เดี๋ยวสิหาเก็บเงินซื้อที่นอนใหญ่ๆไว้ให้แม่
เออนะ
<laughs> เออจะเก็บเงินซื้อที่นอนใหญ่ๆไว้ให้แม่ว่าซั่น
เออ
โดย
หาเงินเก่งๆเด้อ
หาเงินเก่งปลูกมันต้นไข่
โดย
อืม
หมดแล้วบัดนี้
เลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าเออ
นั่นแหละเฮือนซานพวกแม่ก็เฮ็ดให้ละเด้
ปลูกให้ละ อืม
โดย
ปลูกมัน
เออแล้วก็มีแต่หาเงินใส่ถุงหั้นอันใดบ่เป็นตาซื้อก็บ่ซื้อ
ได้หลายเออแล้วก็ขายเออ
โดย
ดุมันหั่นน่ะ
มีรถหนึ่งรถจักรยังบ่มีซื่อ
มี
ยังบ่มีโอ้ ได้ไป ไขว่แถวได้อีกมาซื้อรถจักรให้เนี่ย
<laughs>
เราก็ได้เดิน
บอกสอนเอาแนวใดแม่เพิ่
เออ
ซื้อรถจักรให้
นบอกก็จื่อเอาจำเอาเด้อ
เออจื้อเอา
โดย
เบิ่ง หาเงินหาคำเลย
นี่แหละ ผู้
ซื้อให้ดอกรถจักร
มีพระคุณหลายที่สุดแม่บุญบ่ถ่ายแม่ก็บ่เห็น
โดย โดย
เอ้ย
แม่เคยบอกน้องเมย์หลายหลายเทื่อ ผู้มีพระคุณคันแม่นแม่บุญถ่ายบ่ถ่าย แม่ก็บ่เห็น
โดย
นี่แหละสิ่งที่ดีที่สุดบ่ให้ลืมบุญคุณ อยู่ในใจเสมอ
โดย
เจ้าบ่มีหยังให้เพิ่นก็อย่ามันอยู่ในใจเฮานี่หั้นน่ะเออบุญคุณเพิ่นมาหาเฮาเพิ่นเว้าเฮาเว้านำเพิ่นดีดีแล้วดีที่สุด
โดย
บ่แม่นเพิ่นมาแล้วสิโอ้แม่บุญมาแล้วเนาะว่าซั่นแล่นก่อนนะ
เป็นลี เป็นลีแลนลี่ แลนลี่คือ
มีได้เนาะเอ้ยเนาะ
เออเห็นแล้วได้แบบ
ลี่คือน้องมี
พบแม่บุญ
นั้นน่ะ แล่นหลบหนีปับๆโลดบ่เฮ็ดแบบนั้นน่ะ แค่คนมาแม่นไผก็อย่าที่ว่าเราเคยเห็นเราก็เอิ้นใส่เพิ่นถามเพิ่นมันบ่เสียหายคำเว้าน่ะ
โดย
คำเว้านี่ดีที่สุดแหละน้ำใจเรา ผู้ใดเห็นก็ว่าโอ๊ยนางน้ำฝนไปไสเห็นอยู่ไสก็เอิ้นถาม เพิ่นก็ดีใจ เพิ่นบ่ได้ต้องการหยังดอกคือแม่มาจั่งซี้แม่มาเฮ็ดให้แม่บ่ได้ต้องการหยัง ขอให้ลูกเป็นคนดี
โดย
หาอยู่หากินกุ้มศพกุ้มปากแม่ก็ดีใจแล้ว เพิ่นบ่ได้แม่นว่า โอ้สิมาทวงเอาเนาะ ปลูกเรือนถ้าสิมาเอาจั่งซั้นจั่งซี้เพิ่นบ่เฮ็ดดอกผู้ใหญ่น่ะเพิ่นดีใจ เพิ่นเต็มใจเฮ็ดให้ลูก พอทีแฮ่งคักแหล้ว
<chuckles>
เพิ่นแฮ่งฮัก
บางทีถ้าเลารักไผเลาก็คือรักถ้าแบบว่า
เลาฮักอีหลีใดคือเลาฮักน้องเมย์นะเลาฮักแท้ฮักว่า
โดย
แต่น้องเมย์หั้นเฮ็ดเลาเอง
เลาเฮ็ดเลาเองสิไป
เนาะเพราะว่าทางเราก็ ทางเอื้อยเพิ่นไปหามื้อนั้นเนาะอันนี้สาวบุญก็ขออนุญาตเนาะก็ทางเอื้อยเพิ่นก็เสียใจเดะพี่น้องเอ้ยที่ไปหาน้องเมย์มื้อน่ะเพิ่นก็จ่มนำอยู่ ทางที่มานี่ทางเอื้อยเพิ่นยังบ่ได้ไปทางใดแวะไปหาน้องเมย์ก่อนเลยถ้าว่าน้องเมย์เบิ่งก็ให้ฟังในคลิปนี้ แวะไปหาเพราะความคิดฮอดคิดถึงมาไกลอยากไปหาน้องเมย์ แต่ไปแล้วน้องเมย์ทำแบบ คือบ่รู้จัก
บ่รู้จักกันมาก่อน
เพิ่นอยากเห็นได้มื้อน่ะบ่ได้แว่ไสทั้งที่ว่าสิมาถวายกุฏิก่อนแม่นบ่เอื้อย
สิมาถวายกุฏิก่อน
แต่เอื้อยเพิ่นบอกว่า แว่น้องเมย์ก่อนเพราะน้องเมย์ก็คือลูกอีกคนหนึ่งเพิ่นเฮ็ดให้
แล้วสิเอาไปพร้อมหั้นน่ะแล้วเมื่อเฮ็ดจั่งซั้นแล้วก็แม่ก็แบบ
แต่
อึ้งเลย
แต่ก็เสียเอื้อยเนาะ
เสียความรู้สึกที่สุดเลย ก็อย่าไป ปล่อยไป เพราะว่าเด็กเขา ว่าเขาเฮ็ดดีแล้วหั้นน่ะก็ปล่อยไป
ก็อย่าเขาเนาะเอื้อยเนาะ ก็บ่เป็นหยังอันนี้ก็ถ้าเบิ่งก็บ่ได้เครียดบ่ได้ซังดอก
บ่
แต่บอกว่าเพิ่นมาบ่บอกล่วงหน้าว่าซั่น มันบ่แม่นเลยพี่น้องเอ้ย
เอาทุกคนในนางน้ำฝนเด้ซะ
แม่น บ่ได้บอกไผ
ก็บ่ได้บอก บ่ได้บอก
น้องเมย์นี่แม่น้อยนี่โทรมาหาทุกมื้อทุกมื้อมาคุยมาบอกมาสอน ก็แต่นับแต่ ของใช้แม่หญิง บอก
แม่สอนเบิด ก็คิดว่าแม่นลูกสาวผู้หนึ่งอีตนว่าบ่มีพ่อมีแม่ อันนี้ก็ย่าและแม่อุ่นใจมีพ่อมีแม่มีแม่ตู้
โดย
ทางน้องน้ำฝนก็คือ จื่อเอาทางแม่น้อยเพิ่นบอกเด้อแนวใดดีท้องใสคือกันเด้อ
โดย
สร้างสาเอาบัดนี้ ได้เฮือนได้ศาลแล้วหั่นน่ะก็บ่หนาวแล้วอยู่เฮือนหลังนี้มันยังหนาวเฮือนหลังนี้ก็ป้าไว้นี่
อืม วันนี้ละ
หมั่นทำความดีเอาเด้อ ความดีก็ตกน้ำบ่ไหลตกไฟบ่ไหม้
ท้องใส่ให้เมียแล้วก็ขึ้นมานอนนี่ซั่นแต่ว่า
เออนี่ให้ นี่ให้มานอนอยู่นี่ผู้เดียว
บ่ให้เมียดอกเมียแหล้วสิให้ เออ
เวลา
เลิกกันเนาะ
เวลาไปดึกไปดื่นกะ
เมียให้มานอนอยู่นี้
ลูกก็สิล็อกประตูไว้นะ
เออ แล้วไปนอนพูดเฮือนหลังนั้นบ่ได้ล็อก
ฝน ฟังไอ้ทองใสสิล็อกประตูไว้ว่าซั่น ไปซะพี่น้องเอ้ยเนาะ
นอนนี่
นอนให้นอนหนาวว่าซั่น
เออ
ต้อง
อืม
ยามนาการ
แม่น้อยเพิ่นสิกลับเด้ออีหล่าบัดนี้เด้อ
เออกลับละมื้ออื่นนี่กลับแล
โด ย้
ว
นี่คือกลับ
บัตรซื้อเบิด
แม่อีกแป๊บหนึงเออ
ผ่านมาเบิดแล้วก็ โต
บ่เป็นหยัง
ขอให้แม่เดินทางปลอดภัยเด้อ
เป็นหยัง
อืม ไปส่งทั้ง
ลูกหัวลูกในอืม
เห็นแล้วก็ ดีใจนำพี่น้องเอ้ยทั้งสบุญก็ได้
ไปไปใช้
อืม
ไฟของที่มันใช้เลย
ดีใจนำ
อืม
ให้อยู่ดีมีแฮงโอ้ย
พวกโลกคือกัน
ไปถ้าว่าบุญฮอดยอดเทิงก็สิได้มาพ้อกันอีกเด้ออีหล่าเด้อ
ได้บัดนี้ อืม เออปีหน้าพุ่นละ
เออ
โดย
ปีหน้าปีไหนพุ่นละ
ใครแน่มื้อนี้มามื้อนี้น้ำตาบ่ย้อยมื้อนี้เออ
เออ ไปขอแม่ตู้ก่อน
เออไปใส่ทั้งแม่ตู้เด้
เออ
ตู้เนาะ
ตู้เอ้ยเฮาเมื่อกันเด้อ
เออ <coughs>
เมื่อแล้วนะบัดนี้น่ะเอาเมื่อละเมื่อละเมื่อก่อนพ่อตู้ เมื่อละ
เอออยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุสุคน
อยู่ดีมีแฮงเด้อ
เออ
ดูตุ้ม
บ่มานำบ่
<laughs> บ่มาอีกบ่
พุ่นละปีหน้าพุ่นละ
มา หาเงินได้หลายก่อน
เออเป็นปีหน้าก็มาเรื่อยแล้ว
มาเลย
เฮาขี่ยนต์มามันไกลโพดขี่ยนต์บ่ได้ขี่รถ
ไก่กดเอา
ย่างเอาเนอะ ไก่กันย่างเอาเนอะ
เออ
กดเอาแล้ว
<laughs> อ้าวอยู่ดีมีแฮงพุ่นล่ะปีหน้าฟ้าใหม่เนาะ
อยู่ดีมีแฮงเด้ออีลาเด้อ
เออไปซะ
โดย
ไปตู้
มา
ไป
ไปส่งแม่เพิ่นขึ้นรถบัดนี้
ขนมเนาะ
อืม
สบายดี
ไปไป ไปไป
มา
มาน้ำเอาขึ้นรถนี่ล่ะไปฝน
เอาสองสามทุกเอาสองสามทุกก็พอแล้ว
พอไปให้เอื้อยเพิ่นกินน้ำทางเด้เออไป
บ่ แล้ว ว่าไปกินน้ำตาลกันนะฮะ
ไป
เออ
โดยไปกลับก็ได้แล้วเด้อไปส่งสร้างเอ้ยส่งเอื้อยก่อน
เอาไปก่อนมาดิ
โดย
พาวเด้
เอาบักพร้าวก็ไว้ให้น้ำฝนกินซะ
คนละสองด้วยป้าวันนี้
เอาเมื่อก่อนมาดิ
เออจักหน่อยมา
งามหลายแล้วบ่ต้องเอาค่ะ
ค่าช่าง
<laughs>
เฮ็ดงามเลยว่าเอาค่าช่าง
ไปพี่น้องเอ้ยมาส่งทางเอื้อยเพิ่นก่อนบัดนี้มา ไปไปไป กลับบ้านกลับซองก่อนพี่น้องเอ้ย พุ่นแหละ ปีหน้าฟ้าใหม่ปีนี้ทางเอื้อยเพิ่นมาก็สุดท้ายแล้วเนาะเห็นภาพแล้วฮะก็ดีใจพี่น้องเอ้ย
เจอกันใหม่ปีหน้า
เด้อ <laughs> ไปบัดนี้ขึ้นรถบัดนี้
ไป
เด้อ <laughs> ไปกลับบ้านกลับซองขึ้นรถขึ้นล่างบัดนี้ ไปแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะทางน้องน้ำฝนก็
จะเอาสีใดนี่เอาคนละสองผืน
มาส่ง ฮะ ผ้าบ่มาได้ก็ได้เอ้ยเอาให้น้องเพิ่นโลดให้น้ำฝนเลือกเอาก่อนโลดฝน ยื้อลูกยื้อเอาผ้าดู โอ้ทางแม่เพิ่นเอาผ้าให้นำ
เอาให้แม่เฒ่านำเด้อ
เอา
คนละสีคนละสีแนวละสี
ให้แม่เฒ่าตุ้มน้ำเลาแฮ่งไปอาบน้ำแต่ไก่ขันกกพู้ ไปไปบัดนี้
ไปมันนี่
ไป
อันนั้นเอาเมือให้เอื้อยอยู่เหือนหั่น
โดยขอบใจหลายๆเอื้อยไปทางน้องน้ำฝนสบายดีเด้อล่ะเด้อโดย
เอาไปก่อนแม่ไปก่อนเด้อลูกเด้อ
โดยอ่ะพี่น้องเอ้ยเนาะสำหรับคลิปนี้สบุญกับโคโตเมื่อส่งทางเอื้อยเพิ่นก่อนขอบคุญขอบคุณเบิดสุขุสุคนที่เข้าเบิ่งเข้าชมไปแล้วพี่น้องสำบายดี